ประกันสังคมยุครัฐมนตรีหนุ่มสาวเลือดใหม่ไฟแรงแรงงานเกิดเหตุที่ไหนส่งเจ้าหน้าที่กองทุนเงินทดแทนเข้าช่วยเหลือทันทีครับ จู่โจมอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเกิดเหตุคนงานลงไปดูดสิ่งปฏิกูลภายในบ่อเกลอะซีเมนต์ตกบ่อปฏิกูลเสียชีวิตสามรายครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมีความห่วงใยสั่งให้นายทศพลกฤษวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมให้ความช่วยเหลือทายาทผู้เสียชีวิตทันทีครับ นางสาวรุ่งนภาทองเมืองประกันสังคมจังหวัดปทุมธานีลงพื้นที่ตรวจสอบและดำเนินการให้ความช่วยเหลือพบว่าแม่ผู้ประกอบการนายจ้างและลูกจ้างฟังทางนี้ดีๆนะครับนางสาวรุ่งนภาบอกว่ากิจการดังกล่าวไม่ได้ขึ้นทะเบียนทั้งกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทน แต่ว่าสำหรับนายบุญส่งอินสะหนึ่งในสามของผู้เสียชีวิตนั้นเคยเป็นผู้ประกันตนและออกจากงานไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทายาทนะครับจะได้รับสิทธิประโยชน์เงินบำเหน็จชราภาพกรณีตายจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท ยี่สิบแปด สตางค์ครับเตือนไว้อย่าหลุดจากระบบประกันสังคมนะครับ จู่โจมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีบริษัทเอโรกรุ๊ปหนึ่งเก้าเก้าสองจำกัดบริษัทเลือดไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก่งด้านเทคโนโลยีวิศวกรรมที่ทันสมัยโดยเฉพาะหุ่นยนต์ของดีคุณภาพมาตรฐานราคาสบายกระเป๋าอยู่ที่เมืองไทยเรานี่แหละครับดร.กฤษดาอัครพัทยากุลประธานและกรรมการผู้จัดการบริษัทเอโรกรุ๊ปหนึ่งเก้าเก้าสองจำกัดพามาแนะนำให้รู้จักกับน้องไซครับ
น้องคนนี้เนี่ยถ้าชื่อไทยเนี่ยชื่อแม่ใส่ แต่ถ้าชื่อญี่ปุ่นเนี่ยพอดีลูกสาวเนี่ยจบที่ญี่ปุ่น ลูกสาวเนี่ยก็เลยเนี่ยตั้งชื่อให้ว่ามาไซซึ่งมันก็คือคำพ้องกับคำว่าแม่ไซของไทย
น้องไซเป็นใครนายกฤษวัฒน์สาธานนท์คุณแม็กหนุ่มหล่อคนนี้จำได้ไหมครับผลงานชนะเลิศด้านการวิจัยเทคโนโลยีหลายรางวัลมากนะครับน้องไซเป็นพนักงานต้อนรับนะครับ
ตัวเนี้ยเนี่ยเพื่อต้อนรับแขกแล้วก็สามารถที่จะ detect ใบหน้าของคนได้นะครับ มันสามารถจำหน้าของเราได้ อย่างเช่นเรายืนเนี่ยครับ กล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะคอยจำหน้าเรา
เช่นเช่นป๋าแหงมมายืนอยู่นี้เราก็ใส่
ครับ
ข้อมูลของป๋าแหงมมาผมชื่อป๋าแหงมนะครับเขาก็เริ่มมี memory เขาแล้ว
ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารเนี่ยเราก็ใส่โปรแกรมได้ว่าป๋าแหงมชอบทานอะไร ก็จะขึ้นมาให้ป๋าแหงมกดแล้วก็เลือก
ข้อมูลทั้งหมดจะถูก memory เอาไว้ในระบบ controller คอยควบคุมและสั่งการครับ
แต่หุ่นยนต์เนี่ยจะมีเป็นตัว controller ซึ่งบางตัวก็อยู่ในลำตัวของมันนะครับ จะอยู่ภายในลำตัวของมันตรงนี้นะครับ ที่เป็นที่เก็บ controller ของมัน การทำงานการความคิดของมันเนี่ยจะรวมอยู่ภายในตัวหุ่นทั้งหมดเลยครับผม
พร้อมระบบเซ็นเซอร์อีกสองตัวด้านล่างไว้เก็บแผนที่ แล้วก็บริเวณหัวเข่านะครับ อัลตราโซนิกเซนเซอร์ป้องกันการชนกับสิ่งกีดขวาง ช่วงถามแรงตอบแรง อนาคตหุ่นยนต์จะพัฒนาไปถึงขั้นไหน และใช้ประโยชน์ยังไง ฟังดอกเตอร์กฤษดาอัครพัทยากุลวัย หกสิบ ปี ตอบนะครับ
ต่อไปเนี่ยมันจะพัฒนาไปถึงขั้นเราเห็นว่าเราเริ่มเป็นเนี่ยสังคมผู้สูงวัยมากขึ้น ผมว่าภารกิจต่อไปเนี่ยในการมองเนี่ยของเรื่องของหุ่นยนต์เนี่ยมันก็จะไปเนี่ยเรื่องการดูแลผู้สูงวัย โต้ตอบกับผู้สูงวัยเป็นเพื่อนกับผู้สูงวัยมากขึ้น
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปานะกะปังเหงมคำสั่งปลัดกระทรวงมหาดไทยเรื่อง สิบ จังหวัดกวดขันแรงงานต่างด้าวโควิด สิบเก้า มีผลทันทีครับ ที่อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ นายทรงศักดิ์วลัยใจ นายอำเภอพร้าว จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอพร้าว เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบสถานประกอบการในพื้นที่ตำบลเวียง สามแห่งครับ ตำบลทุ่งหลวง สองแห่งครับ ตำบลแม่ปัง สองแห่งครับ ชาวบ้านเองแหละครับ ก็ต้องให้ความร่วมมือกาดอย่าตก พบเห็นบุคคลแปลกหน้า รีบแจ้งทางการนะครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย เฮเฮฮาฮาปันนะกระปังแอมนะครับ เจ้านาย ปูนปูน